อืม สวัสดีครับสุรสินพาโชคมินีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนรุ่นนะครับ เอาเป็นยังไงเนาะโชคหมานกันบ่เนาะหกเก้าเก้าหก เที่ยวลาวเซียนรุ่นวันพุธที่ผ่านมานะครับ โชคหมานกันบ่เนาะพี่น้อง ภาพและเสียงเป็นยังไงเนาะชัดเจนดีบ่ อ้าว คือดังแห้งเถอะวะเนี่ย เสียง ปิดเสียงกระดิ่งแจ้งเตือนกันเด้อพี่น้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย เป็นยังไงพี่น้อง ตามกันต่อนะครับสำหรับ แนวทาง มาเด้อพี่น้องมาเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้นำในเด้อ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้อง อาจจะบ่ได้ยินเสียง มาพี่น้องมามาเพิ่นโสกันยังมาทั้งเพิ่น บุ้ยปลาถึงหยังน้อนั่นน่ะแม่นวล
ปลามันนั่นนั่น ปลามันใส่เบ็ด
ใส่ใส่เบ็ดเนี่ยปลาอีดน้อยเด้เนาะ
อันนั้นปรากฏ
อันนั้นปลากดแห้งน้ำ
ปรากฏ ปรากฏว่า
ปลากดงามอีหลีคันแกงผู้ใดกินน้ำมันชมได้ก็เอา
มามาพี่น้องมา มาเด้อมาเด้อ
มันได้หลายป่ะสามโลสามกิโล กระเทียมงามนี่นะกระเทียม ปลาเบ็ดเนาะมันงามครับ
ของคนนี้เลี้ยงมาเป็นของ
เนี่ยมันแซ่บเนาะกระเทียม ซึ่งแพงความราคา
ตัวเท่าไหร่ละคะ
โลละสองร้อยกว่าผมตัวบ่แม่นอยู่ตลาดมันบ่สามตลาดน้ำมันบ่สามร้อย
ยายหันหน้ามาให้ดูหน่อย โอเค โอ้กลมนะพอดีเอาไหม สองสาม
ปลานางยังแพงครับปลานาง ก็กินหยังบ่ปลานางกินตับกหุ่งเด้ เขาเงี้ยยังกว่าใจเอาเงี้ยตับกหุ่งกัน
เนี่ยปลาอีด
ว่า แต่ตัวเนี้ยถึงจะชุดนี้มึง
เนาะ
ตึกแป๊บเดียวได้เลย
ตามตัวบ่ย่อมแตกเลยหามัน
หนามาหนามา จะโผล่นั่นเลยหนามาเออ
โอ้เสียโป้ไว้
สี่หกก็มันมีอยู่บ่จับสี่หกเก้าว่าดิทีโอ้ยออกแม่นไปเลยบ่ย่ำเข้าให้ได้
ในชุด
มันก็บ่รู้จักก่อนเนาะ
สามตัว
เออ มันดีแล้ว มันยังเข่าสองอยู่เสี้ยน
เอานี้มา
ค่อยปิดค่อยไป
นี่ป่ะ
ไปเฮ็ดปกก่อนเฮ็ดไฟปก
เต็มเฮี้ยนอยู่แหม่
ไปเฮ็ดปกก่อนแอปที่โหลดค้างไว้นะ
แม่น
บ่ทันได้โหลดจักอย่าง
ไม่
เครื่องใหม่
โหลดมาแอปโหลดมาใส่แอป
แต่ว่าป่ามัน
อยู่
มันบ่ทันได้โหลดเอา
สุดหลายเหลี่ยมยุบยุบ
เอาด่วนๆก่อน
โอ้เด็กมันบ่กล้าตัดเนี่ยว่ามันอยู่ในชุดใหญ่นั่นแหละบ่กล้า
ไปโหลด
มันบ่มีไปเฮ็ดปกโหลดแอปในมาเนี่ยนะเร็ว
ตัดว่า
มันบ่ทันได้โหลดนั่นดิจักไปโหลดอยู่เรือน Wi-Fi นี่มันโหลดแป๊บเดียวโหลดยากเอาอัดคลิปยาวก่อนค่ะอัดคลิปไว้ก่อน
ปลาเต็มอยู่ปลาแห้งกะยัดอยู่
ๆมาเด้อพี่น้องมาเด้ อ
โหลดเอาก่อนเด้อพี่น้องเสียงดังจักหน่อย
กันเห็นปลาแห้ง
บ่มีเวลาให้กินเฮ็ด
เอาโซกันซะก่อนเด้ออืมบ่เป็นหยัง
จะไปก็ไป
เซียนยังไม่มา
บุ้งดูยังเหลียวไปอาปากงาบงาบ ของแท้
ศูนย์ หกสี่
ยายที่เพิ่นน่ะไปที่เนี่ย
สามแปดเก้า
ตลาด
สาม ห้า เจ็ดเก้าสี่หนึ่ง
คือบอกว่าไง
ได้ดอกเอาไปส่งบ่ได้ กินได้สิไข่อยู่
ไปทางบ้านเฮา
เยี่ยมอยู่
ดอกวางนี่ ดีดี
สดกว่านี้มีอีกไหม
สดจนตัวเหลี่ยมติ
ไปที่เอาอยู่ที่จกเงินทุกคนของไปซื้อ
กินแต่ซีนบ่
มุนมุนหลวด
อ่ะเข้ามาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่น้อง
ได้นวดเรามาหอด
เคยเคยถามน้ำมันมันก็เลยถามให้ มันก็เลยได้
เจอสิพอเด้อขอเสียง
แม่
สิหาลาย
เพื่อสิหาได้
จริงๆซัมซุงเครื่องใหญ่
โอ้ยนายโคตรที่แต่ กล้าซื้อ
แต่ว่าแล้ว
โอ้อยู่ได้ยาสูบ คนผู้เสียนี่จะเป็นมาสูบอยู่ใกล้
เติมพลังบ่
เออ
ใส่ใส่มาดิคือยังไงนั่นวะ
เอ้ยจะมันเสียของใดดอกยาสูบนี่เศร้าสูบแน่
เจ้าบ่ได้เลยนะ
อืม
สมัยใหม่เขาเศร้าสูบยาแล้วเต้ เขาสูบตั้งแต่
เนี่ย
เขายาแล้วเราบอกเซียน
เขาสูบแต่ยาอันนั้น
<laughs>
ยังหายก็ซุ้มเก่าติ
ขายจากสูบยามใดไปซื้อเอาได้เปิดขายว่ามันเซเว่น
ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
อืม จะคิดจังได
ตอนนั้น ขายตัวที่ถูกต้อง
โอ้ อืม ตะกี้ไปรีสูบแล้วนำหัวให้ไปหน้าติ
สูบลงไปบัดนี้สูบลงไป
ขายความ
ไม่
สลัดเนี่ย
ติดป้ายประกาศขายผ่านร้านก๋วยเตี๋ยว บ่เห็นบ่มันขี่รถไป
โอ้ หกเก้าตรงๆเลยแม่นบ่
ตรงตรง
ไปใกล้ๆเลย มา
จุดเตรียมเขา กลับขาหนึ่งว่ะสี่หก
บ่ โอ้แตกทั้งบนทั้งล่างก็สั่น
บนล่าง
เมื่อนั้นคัดให้แม่นบ่
นี่นั่นคัดให้ คัดให้ก็หาง
เอาละค่ะมันสิเก่าแค่ไหนน้อย
มาหาแต่หลายดอกเสี้ยนกันเข้า
เอาเก่าละเสี้ยนกำลังพอดี
เก้าดีสิบดีเพิ่นสิว่าบ่
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ก็ก็
หมู่เพิ่นหกหาหนึ่ง เจ้าของกับ
สิบสอง สิบสี่อยู่เลยติ
พัฒนาแน่นตัว
เจ้าต้องมีความมั่นใจนะเซียนนะ
<laughs> เสี้ยน เจ้าตัดผมทรงใหม่นี่แล้วมานแล้วบัดนี้
ก็หัวก็รออยู่
ต้องต้องมีมันวะ
เซียนถามดูเป็นยองคือมัน
มันย่องคือมันมันมันจังใดก็เด่น
เอารออยู่ขอรออยู่ละวะ
อืม
รอแบบคนรอ
จะพูดตัดก็จะตัดให้ตายเนาะได้อยู่เบิ่ง
เอาอยู่หัวทหารหัวเจ้าของเป็นซ่องนี่เนาะ
เอาถามเนี่ย
ตัดเทียนตัดเหียนไว้เว้ย
อยาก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 ฮู้ อยากฮู้จักสร้างอยู่ไกลบ่สร้าง
ดูจันเนี่ย
<laughs>
พูดจัง
ออกอากาศแล้ว
อืม
ประเทศช่วงนักเรียน
ออกอากาศแล้วเด้อบัด
เราตัดผมตอน
ประกาศ
ผู้ใดมาส่งนี่ไปไปสร้างนี่เด้อติบ่
เด็กหน่อยนักเรียนเนาะ
อืม เอาหลอนมอกกอกเลยเว้ย
มา
หันหน้าขึ้นมาเชิญ
เปิดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ที่
ครับ
ะ
อาโธ
มันกันอยู่เนาะ
เอ
เสียน
อ ตรงเป๊ะเลยเสียน
เสียนรุ่น แซมเนาะซิ่งแซมเขาบนล่างแม่นบ่
ช่วงบัลลังก์ขึ้น
เอาคือบ่เว้าแน่เขาบนล่างบ่
นะ
คือก็
บนล่างอยู่
ของปลอม ความใจทั้งการแล้ว
<laughs> เอ้ยจักสิให้เว้าหยังเนาะถ้าเอาเลขเขียนให้เพิ่นเลย
เอาเว้าสู่พี่น้องฟังแหน
อ้อ่เพิ่นก็สิเห็นแล้วแหละ
เจ้าเขาตัวใดเซียน
เขาหกเก้าเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ตัวคันผู้ว่า
คือตัวเน้นตัวนักเจ้าบ่เหรอ ตัววงกลม
แต่ตัวจออันละ
ตัววงกลมเลยบ่
ตัวจอตัวเน้นเลยล่ะแม่นบ่
อืม อืม อืม
อ่าผู้เพิ่นบ่ทันได้เบิ่งเพิ่นบ่รู้
เพิ่นเข้ามาใหม่ผู้ใดเนาะเซียน
อืม
เออ
รุ่นติ
อืมมาฮู้ก็
เพิ่นเข้าว่าแตะเข่าเข่าตัวใดน้อเพิ่นสิว่า
อยู่หั่นล่ะ
เขาค่าเขาแน่บ่เซียน
อืมเข้าอยู่
ได้เฮเลยแล้ว
เอาเขียนเลยเซียนเขียน
ยกล้อบ่ค่อยได้ดิลูกบ่ได้
มื้อนี้มีเฮบ่เซียน
อืม
นี่คือเก่ามันนั่นแหละ
นั่งมันแก่
ตำหยังมื้อนี้ตำหยัง
ลาวตัว เด็กเล่า
ใส่ใส่กุ้งใส่ปูว่าเหมือน
เซียนรุ่นจ้ะ
พิเศษบ่
ปลาหมึกใส่หยังใส่หมดคุอย่างหั่นแหละ
นั่นใส่หมดสุอยางอีกแล้วพี่น้อง
ยี่สิบสาม
เอาตามใจชอบมันบ่เซียน
งาน มาตัวใดจัด
ตัวใดสิจัดให้
คันยื่นปากกากับกระดาษไปเขียนอย่างเดียวเด่น
เขียนนั่นแหละ
เขียนรถอืม
นั่งลงก็ยังว่าบ่เว้าสิเขียนโลดที่เด้อ
ทางนี้มันอยากมืดเด้เนาะ
พุ่นไปพุ่นก็ได้
เดี๋ยวไปทาง ขอโทษเด้อพี่น้องทางนี้มันมืดไปเลี้ยวก็เห็น พี่น้องก็สิเลี้ยวก็เห็นคือข่อยนี่ล่ะ
หน่อยๆเขาใส่ก็ได้ดอก
นี่เออใครแน่บัดนี้ แสงสว่างมาแล้ว
เอาจะเก้าหางเตี้ย
เดี๋ยวแต่เซียน
แล้วแต่เซียน
แต่
แล้วแต่ถนัด
เอาแต่ตัวมันออกเสีย
ตัวใดมันออกจับมาเลย
ผู้คนงบหน่อยก็มี
งบใหม่ก็เอาตัววงตัว
เอาตัววงเลย
อืมวัดดวงตัว
วัดดวง
ดีไปทั้งนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่สิบมันเดินเอาตัวนี้
เอาจังเบิ่งทีเดียวนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มา ตำราบ้านเซียนลุนกันจ้ะพี่น้อง
สองสิบสองหางละ
พี่น้องค่ะ
ประมาทบ่ได้มือนี่
ประมาทตัวใดบ่ได้เซียน
ตัดทิมสองสามหางคนนี้
บ่
อืม บ่ตัดทิมแต่ว่าส่งให้เพิ่นแน่นั่นละ อยากได้ชุดเต็มผม
อืม
บ่เป็นหยังดอกเซียนซุมหันบ่ออก ออกซุมเฮาเอาไว้นี่แหละ
เซียน เอฟ ซี ว่า ฝันว่าเซียนรุ่นว่า
บ่ฝันบ่ฝัน
บ่ฝันเลยค่ะ
ถ้าฝันนี่คือจังแม่นครับโคตรเนาะเซียนเนาะ
ฝันได้ตัวได้ออกตัวนั้น
งานจำว่าง
โอ้ระดับอาจารย์รุ่นเนอะ อาจารย์เซียน
บ่ฝันนี่ว่าฝันแม่นก็ได้ บ่ฝันก็สิสิจังไดแล้ว
เงินสามสิบบาท เงินร้อยเจ็ดสิบเงินร้อยแปด
เลขฝันกับเลขละเมอเซียนรุ่นนี่ครับ เดี๋ยวจึงเบิ่งเด้อพี่น้อง
สี่ห้า
เพิ่นเขียนแล้วก่อนเพิ่นจึงเบิ่ง
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะก็ให้เจ็ดหาง สี่แปดสี่เก้า เก้า สี่เจ็ด ระหว่างสองตัวนี้จะได้เนาะ <laughs> สิ่งกัน
ตัวสีเน้นบ่เซียน
อืม
ใส่ระว่างตัวใดเซียน
ระหว่างสามเจ็ดกับสี่เจ็ดนี่นะ
มันเป็นหยังก่อมันซิ่งกัน
สิ่งกันนี่ละ
ซิ่งกันออกมันบ่
สิ่งกันว่ามือนี้ละ
อืม
สามเจ็ดกับสี่เจ็ด
นี่ถือว่าให้สิมาตัว
สามเจ็ดกับสี่เจ็ดบ่จ้างั้นตัวใด
เอาวงทั้งสองนี่ละ
อืม
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเสียดายเนาะ
แปดอืมเอา
เอามันมันๆได้อเซียน
แท้
ข่อยว่าลงหมดรอด
ขึ้น
ร่วมกันนั่น
อีกอันเดียวนึงพี่
ขาดมาแล้วเด้
ทวงมันลังคืนนะเซียน
เก็บไปในรวด
อืม
มันบ่เบื่อ
มันใจขึ้นหวดบางหันบ่เซียน
ใจคือเก่า
มันใจคือเก่าพี่น้อง
สิไปใส่รอดจริง
อืม
แตกบนแตกล่างเด้อบางหัน
เข้าบนเข้าล่าง
วันนี้เข้ามาตามอีกพี่น้อง อีกจุกแล้วจ้ะ
ลายตาลาย
อืม ชุดเต็มบ่นี่เซียน
จุดเต็ม
ชุดเต็ม
จุดใหญ่
มันใจร้ายมันได้เซียน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บุ้ยลอยแล้วพี่น้อง
ตาม
เต็มร้อยแล้ว
บ่ได้ยินแล้วว่าลอยดิ
ลงซะเนอเขียนมาให้แล้ว
รอดูดูของแม่เตียงไว้ไม่
เก่าเราเขียนมาให้แล้วมันไปตัวใหม่เด้
เลขมันนี่คือกันว่าคือ
มาเบิ่งดูล่ะมันแม่นตัวเดียวกัน
นั่นเห็นว่าเอาขึ้นมาเบิ่งดู
มันคัดออกมาจากนี้เด้นี่
เดี๋ยว
เขียนหมดคือตัวว่าเส้นนี้นี่นี่
ได้บ่
มั่นใจ
คัดออกจากชุดเต็มเป็นบ่จ้ะเซียน
ร้อย
คัดออกจากชุดเต็ม
อ๋อคัดออกจากชุดเต็ม
มันมีสิบห้าหางบ่
อ่า
ชุดเต็มจะเป็นสิบห้าหาง
มันบ่คือกันอีกแล้ว
มื้อนี้เซียนเต็มร้อยแล้วเด้อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาแท้ๆอยู่ในนี่คือหมู่กลมนี่แหละ
สามตัวกับสิแตกกันมาค่ะว่าเนี่ย
สามตัวกันเมื่อสลับตำแหน่งนี่เขามื้อนี้
อ่ะมาลุ้นกันพี่น้อง
รอแป๊บนึงพี่น้องรอแป๊บนึงใจเย็น
จอยท้องละ บวกประกัน เจ็บหมดทั้งหมด เจ็บหมด โอ้ยคุมลุมคุมลุมอยู่นี่แหละ
วัดไหลไปยาก
มามาหมุนหมุนออกมาจากข้าวเนี่ยอันนี้
อันไหน
คดคัดลอกหมดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวยังว่งกัน
ยังว่องอยู่บ่คือกัน
เอา ว่องก็ต้องเบิ่งแม่นบ่
เบิ่งตัวเลข
เนี่ย
สามแปดแปดสามเอา
อืม
มันสิลงมาตัวนี้ครับ เห็นว่า
น่า
สามเก้า
อืมอยู่มาสามแปดสามเก้านี่ผมเนี่ย
สามแปดสามเก้าที่
ใบหนึงถือใบหนึงบ่ถือเด้อ
ถามข้าวหยังก็พอได้เลยเนาะคันเขียนนี่
ใส่สมา
ลง
ธิเด้อ
รถนะ
สามห้าแปด สามห้าเก้า
ฮะ
จงไว้หาง
จักจงไว้หยังเนาะนั่นเจ็ดศูนย์เจ็ดโอสาเจ็ดศูนย์สาม
จงไว้เป็นตัวร่อง
หมุนหมุนหมุนว่างไว้นั่นจักแป๊บให้ข่อยแป๊บนึง
มันสิเตรียมยืนเด้
เอาแต้มบ่
อืมมันเตรียมให้มันเรียนกันไหม
แต้มอยู่บ่เสี้ยน
เอาก็ว่องแล้วเนี่ยมันสิไล่ตา
สิแต้มแต่นี่
บ่แต้มเลย เอา
โคตรประหยัดนะ
ยกยก
เสียเวลาไหม
ประหยัดฮอด
อืม
เอฟซีอยากเห็นแล้ว
อะไร
ประหยัดแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะตัวเลขแคปหน้าจอได้พี่น้อง
เงินพุดเข้าบนล่าง ตัววงกลมตัวเด่นเลย
วัน พุธเมื่อกี้เข้าบนเข้าล่างค่ะพี่น้อง
นั่น มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
เมื่อนี่บ่
เซียนวัน
จ้า
แล้วมันใจคือเก่านั่นแหละเป็นร้อยพุ่นละ
นี้จ้า
บู
เสียนบ่เคยเต็มร้อยเทียนี่
ค่ะพี่น้องเด้อ
มัน
ใจเป็น
มันใจเป็นร้อยที่เส้น
งาน
ตัวมักตัวชอบเป็นพิเศษนี่บ่จ้า
ตัวมักพิเศษบ่
จ้า
ห้าแปดห้าเก้า สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้านี่ละ
ห้าแปดห้าเก้าสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้า
อืมหกหางนี่ละ
ได้ไปทั้งบุญบานนี้ทั้งมีใจห้อนเหมือนตั้งแต่แต่หู
เอา ไปไว้ไปเพิ่น
เอา
ช่องปลอมช่องปลอมเบิ่งแค่หัวหน้า
เซียนหกเก้าจ้ะพี่น้องแนวทางตำราเซียนลุนวันนี้ค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจเต็มร้อยเลยเด้อพี่น้อง
ร้อย
มาเลือดอัดเลือดพันคูณพันไปเลือด
โอ้ย
ฟังฟัง
อัดพันคูณพันมา
ตัวใดกว่า
พันคูณพันไปเลือดผู้ใดมีเงิน
โอ้
ตัวใดพันคุณพัน
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านี่แหละ
พันคุณพัน
แม่นเอาไปเลือด
ไปบ่รอด
บ่เคยได้ยินเซียนรุ่นเว้าจังซี่จักเทื่อเด้อ
เซียนลุนมั่นใจ
มั่นใจ
เต็มร้อยจ้ะ
ใจใจเยอะตัวเดียนเขาบ่ได้หลุด
เป็นร้อยหรือเป็นล้าน
เป็นร้อยนี่ละ
บ่ฮอดล้านบ่เซียน
ว่า
เป็นร้อยเต็มร้อย
สิบสาม
จัดไปพี่น้อง
เก้าจ้า
ตัวจับเขาบ่หลุดสิไปใช้แต่พันมันบ่เบิ่น ว่ายันแต่มันเบิ่นนั่นล่ะ
ย่านไปเลย
คันเบิ้ล
เบิ่นคือรถ
เซียน ถ้าเบิ้ลนี่คิดว่าสิมาหยัง
เบิ่นกับตัวเดียนมันนี่แหล้ว
เบิ้ลหยังจ้ะ
สามสามสี่สี่ห้าห้านี่แหละ
ถ้าเบิ้ลดินี่แม่นบ่
เบิ่นแม่น
เบิ้ล
แต่ว่าเซียนบ่จับให้
บ่จับ
แต่ว่าเป็นห่วงอย่างเดียวย่านแต่เบิ้ลแม่นบ่
แล้วมันบ่เป็นตะเบิ่นนะมื้อนี้
บ่
อืมก็เลยเบิ่นน่ะแต่ว่าเว้าถึงมันซื่อๆดอก
อืม
เก้าเพิ่งมันสิมาดิ
โตใดโตพันคุณพัน
ปันขึ้นเพิ่นบอกห้าแปดห้าเก้าหั่นล่ะตัวขึ้นมากที่สุด
มากที่สุดห้าแปดห้าเก้า
แม่น
อันนี้ตามใจเซียนเพิ่นมากเด้อจ้ะแต่ว่าค่ะผู้ทุนหลายงบหลายก็อยากตัดอยากคัดเด้อเอาหมดทุกตัวเลย ชุดเต็ม
ที่ใครก็บ่ถือคือว่าน่ะ
มือนี่
ตัวเน้นตัวนักก็ห้าแปดห้าเก้าหั่นละอืม
เน้นตลาดห้าแปดห้าเก้า
นั่นก็สองร้อยคูณสองร้อยไปกันก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยไปกัน
โอ้
เราถึงแต่มันนะ
ตัวเน้นตัวนักให้เอาเท่าใดก็เซียน
พันคูณพัน
พันคูณพัน
อืม
ตัวไหนก็ครับ
ห้าแปดกับห้าเก้า
ไปเที่ยวลาวมื้อนี่
แม่นสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดชุดนี้ก็ห้าร้อยเป็นกัน
ชุดวัดดวงบ่เซียน
แม่นห้าแปดห้าเก้าหั่นแหละ
ข้ามของเที่ยวลาวเซียนรุ่นนะครับเอาเบิ่งไหมพี่น้อง คือได้ยินว่าพันคูณพัน
ที่เซียนมื้อ
อ่านั่นก็ตัวละร้อยเป็นกัน
มื้อนี้เซียน
ชุดวัดดวงเด้อพี่น้อง
เสี้ยนกับขั้นเขียวเพราะเสี้ยนเฮือน
ขั้นเขียวจะได้เส้น
ขั้นเขียวนี่ละชุดเด็ดมานี่ละ
นะบานนี้เซียนขอในบานขอทางนี้นะ
เออนี่สิไรเปียกสบาย
ใจเย็นใจเย็น นะจัดไปพี่น้องตามนี้แหละเด้อ
ตัวมากที่สุดก็ห้าแปดห้าเก้านั่นละ
ตัวมักที่สุดตัวใดก่อน
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้า
สุดยอดก็สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้า สี่เจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละเรียก
อยู่นี่แล้วเตี้ย
อยู่นี่ละ
มันสิไปใช้เด้อเซียน
อืม
นะพี่น้องก็แคปหน้าจอไป
พี่น้องได้แล้วไปแล้วไปหมดแล้ว
เกียร์เขาก็จับเข้าตรงน้องเจียนก็ออกตัวกลับเฮาอยู่นำนี่แหละ
อืม
สามตัวก็สามห้าแปดสามห้าเก้าหั่นละ
สามห้าแปดสามห้าเก้า
สามตัวตัวใดก่อนเซียน
สามห้าแปดสามห้าเก้า
ตัวใดตัวพันคุณพัน
อ่าสามห้าแปดสามห้าเก้า
เนียนบ่ครับ
ห้าแปดห้าเก้านั่นละตัวมักมันนั่นก็เป็นชุดรอง
มันจะได้ไหมนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ้าในชุดเต็ม
เสียนเต็มร้อยแล้วมื้อนี้พี่น้อง
ไม่ชุดเต็มแล้ววะ
เที่ยวลาวนะครับ
ในชุดเต็มนี่มันใจลอย <laughs> บ่ได้ว่าตัวจอเด้อ
ชุดเต็มมันบ่ค่ะ
งานชุดเต็ม
เอาขอบคุณเซียนรุ่นหลาย ๆ ครับ
ผม
ครับ
สวัสดีครับมันมันมือแรงรับเงินเข้ากระเป๋าเป๊ะๆเลย
บู๊
เป๊ะๆเลยพี่น้อง
เป๊ะๆแล้ว
เอาตามนั้นนะครับ
ตัวใดบ้างเมื่อของกระเป๋าเป๊ะ
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทางข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนรุ่นนะครับ
นับเงินเข้ากระ
เป๋าเป๊ะเป๊ะเลยกว่า
เขาบอกวิเกียนี้
ตัวสามตัวเด้อเซียน
สามห้าแปดสามห้าเก้า
พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ มักกะจัดขัดกระพานถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ